โอ้ แล้ว free radical หรืออนุมูลอิสระเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรคะพี่
อนุมูลอิสระเกิดขึ้นทุกห้วงลมหายใจของเราเลยค่ะ แค่เราหายใจเนี่ยก็เกิดอนุมูลอิสระแล้วนะคะทุกคน แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีอนุมูลอิสระมากกว่าชาวบ้านเขาก็คือ หนึ่ง เป็นคนชอบทานอาหารประเภท trans fat สอง เป็นคนที่ชอบทานไขมันไม่อิ่มตัวทั้งหลาย ที่พอไปถูกความร้อนปุ๊บจนมันเกิดการ oxidize ขึ้นมา พอทานเข้ามาเนี่ยมันก็เข้ามาเป็น free radical ในร่างกายเรา หรือ สาม คนที่ stress บ่อยๆ มีความเครียด หรือว่าคนที่ชอบนอนดึกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิด free radical เยอะกว่าคนทั่วไป ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากทานให้เห็นผลไวๆ ก็อาจจะลองลดพฤติกรรมเหล่านี้ควบคู่ไปด้วยนะคะ
สารสกัดแพงมากแล้วทำไมขายถูกได้อะคะ
สารสกัดตัวนี้นะคะไปขอเน้นย้ำเลยค่ะว่าราคามันสูงจริงๆ แล้วตัวไปเองก็ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าไปจองก่อนเป็นปีๆ เป็นจำนวนเงินมหาศาลเลย ที่ต้องจ่ายไปก่อนล่วงหน้าก็เพราะว่าสารสกัดตัวนี้เป็นที่ต้องการในตลาดสูงมาก โดยเฉพาะที่อเมริกาและยุโรป แต่มันน่ะสามารถปลูกได้แบบจำกัดจำเขี่ยจริงๆ ปอยก็เลยจำเป็นที่จะต้องจองเข้าไปก่อนล่วงหน้า เขาถึงจะทำการเก็บเกี่ยวให้เราโดยเฉพาะค่ะ แต่ถามว่าทำไมถึงขายถูกนะ ปอยบอกเลยนะคะว่าในเรื่องของการตั้งราคาเนี่ยปอยคิดว่าเป็นเรื่องของความพอใจของผู้ประกอบการ แล้วก็เป็นเรื่องของนโยบายของแต่ละบริษัทด้วย ซึ่งนโยบายของบริษัทเราคือ เราต้องการให้ทุกคนได้มีโอกาสทานสารสกัดที่ดีและแพงในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้